สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมพระผงจินดามณี หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เนื้อผงจินดามณีครับ ของหลวงพ่อเปิ่น อันนี้ไม่ทราบปีนะ ปีอะไรไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าองค์นี้สวยนะ เนื้อช่ำๆเลย เนื้อผงยานะครับ ถ้าใครรู้ปีบอกหน่อยนะ
เขาไม่ได้คุยเดี๋ยวจะสอบสวนให้แต่รู้ว่าเขาวิ่งไปประตูเอง แล้วเขาเลยถามว่าการที่ประตูประตูขึ้นท่าไหน แบบไหนทำไมมันขึ้นได้ขนาดนี้ถอดตั้งแต่สองตัวมาลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ไม่พูดท่านก็เงียบ ท่านก็บอกเดี๋ยวผมพิจารณาดู
สวยๆแบบนี้เลย
ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ